ยินดีต้อนรับสู่การแข่งขัน นี่เป็นแมตช์ที่แฟนบอลตั้งตารออย่างมากครับ มาดูรายชื่อผู้เล่นของทั้งสองทีมกันครับ การแข่งขันเริ่มแล้วครับ จ่ายไปด้านข้าง ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ จ่ายทะลุ จะโดนสวนกลับนะครับทีนี้ จ่ายไปข้างหน้า ซัดเต็มข้อ โอ้เซฟได้ยังไงครับเนี่ย เข้าไปแล้วครับ แต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ เป็นประตูครับ หลังจากผ่านช่วงต้นเกมที่เหนื่อยไปบ้าง ตอนนี้ทั้งสองทีมเครื่องติดแล้วครับ เขี่ยลูก พาบอลขึ้นหน้าไปแล้ว ออกบอลไปข้างหน้า ส่งคืนหลังเอาชัวร์ครับ จ่ายไปด้านข้าง จ่ายไปข้างหน้า ทักษะเหนือชั้นจริงๆ ส่งคืนก่อน สกอร์ตอนนี้1-0 เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม ทำได้ดีมากครับ พวกเขาป่วนการบุกของฝ่ายตรงข้ามได้ชะงัดเลย footwork ไม่ธรรมดาจริงๆ ออกบอลไปข้างหน้า แทงทะลุได้สวยมาก หาช่องจ่ายแล้วครับ ซัดเต็มข้อ ไม่เหลือครับ เริ่มกันใหม่ครับ มองหาทางเลือกแล้วครับ เป็นครึ่งแรกที่เล่นกันได้ดีทั้งสองทีมครึ่งหลังจะต้องเดือดแน่นอนครับ มาชมครึ่งหลังกันต่อครับ มีโอกาสเจาะผ่านแนวรับแล้วครับ จ่ายไปข้างหน้า เอาละครับเจาะแบบนี้ เซฟได้ไม่พลาด มาแล้วครับประตูที่รอคอยแฟนๆฉลองกันอย่างบ้าคลั่งเลยครับ เคลียร์ลูก ทำลายเกมบุกเอาไว้ก่อน บล็อกได้เยี่ยมครับ อ่านจังหวะได้ขาดเลยครับ ไม่เป็นปัญหาสำหรับผู้รักษาประตูครับ ผ่าน1 ชั่วโมงของเกมไปแล้วนักเตะเริ่มออกอาการล้าแล้วครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ ตอนนี้นำไปถึง3-0แล้วครับ ออกบอลไปข้างหน้า ยังเก็บบอลไว้ได้ดีครับ ซัดเต็มข้อ นาทีนี้อะไรก็หยุดเขาไม่อยู่แล้วครับ เริ่มกันใหม่ครับ ไปกับบอลได้ดีมากครับตำแหน่งเหมาะแล้ว เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ เรียบร้อย เคลียร์ลูก ซัดเต็มข้อ เข้าไปแล้วครับแต่ข่ายเกือบขาดก็ว่าได้ บล็อกได้เยี่ยมครับ ทุ่มกลับเข้ามาในสนามครับ จ่ายไปข้างหน้า เข้ามาขวางไว้ได้เยี่ยม โอ้เซฟได้สวยครับ ฟาวล์ครับผู้ตัดสินรีบเข้ามาที่จุดเกิดเหตุทันที กำลังจะเตะฟรีคิก จังหวะนี้ได้ยิงจากในกรอบ ผู้รักษาประตูเซฟได้ดีครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวทำได้ดีเลยครับ ยิงได้สุดยอดครับเบิ้ลประตูที่2ของตัวเอง เอาละครับพวกเขากำลังจะเปลี่ยนครับ เริ่มกันใหม่ครับ ผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขัน เรื่องแพ้ก็เข้าใจได้ แต่อย่างน้อยผลการแข่งขันก็น่าจะทำได้ดีกว่านี้ครับ